สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงการงานการเงินค่ะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือน สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ รวมไปถึงการทำบุญเสริมดวงให้กับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคมนั่นเองนะคะ ก็ อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวมค่ะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นแล้ว อาจจะกำลังเกิดขึ้น หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชม ดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อเป็นกำลังใจ หรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไมค์กำลังจะเปิดและอ่านให้ฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลย โดยเฉพาะในเรื่องราวของการเงินและการลงทุนจนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับค่ะชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าภาพรวมการงานของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งชาวกันย์ที่ว่างงานหางานอยู่นะคะ ชาวกันย์ที่เป็นพนักงานประจำพนักงานเงินเดือน และชาวกันย์ที่ทำธุรกิจส่วนตัวเป็นเจ้าของกิจการ ภาพรวมนะคะใน เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในเรื่องราวของการงานเป็นอย่างไรนะคะ The Magician ค่ะ แปดเหรียญนะคะ ควีนถือเหรียญค่ะ และเป็นไพ่ Hermit ค่ะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ ภาพรวมการงานของคุณในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ สำหรับใครที่ว่างงานแล้วต้องการหางาน ต้องการได้งานนะคะ คือไม่จะลงคลิป ไม่จะลงคลิปก่อนเดือนพฤศจิกายนอยู่แล้ว ดังนั้นคุณมาดูคลิปนี้นะคะ คุณต้องตั้งใจ คุณต้องมีความเพียร ความพยายาม ความมานะในการสรรหานะคะ งานให้กับตัวเอง เพราะว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายน คุณมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นงาน มีโอกาสที่จะได้รับงานดีๆ ที่ เอ่อ ตรงตามที่คุณต้องการ ที่คุณมีความสามารถและที่คุณถนัด แล้วเงินได้เยอะด้วย เพราะว่าไพ่ควีนถือเหรียญขึ้นมาก็คือได้เงินเยอะนะ เออ ได้ค่าตอบแทนที่ดีนะคะ ตามที่คุณตั้งใจ ตามที่คุณอยากได้ ดังนั้นนะคะ ชาวกันย์อย่าละความพยายาม จงมีกำลังใจ และจงแสดงความสามารถของคุณให้ดีมากที่สุดนะคะ เป็นกำลังใจให้เนาะ สำหรับชาวกันย์ที่เป็นพนักงานเงินเดือน เป็นพนักงานประจำนะคะ เอ่อ ไม่ว่าจะทำธุรกิจ เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์ เอ่อ ขอโทษค่ะ ไม่ว่าจะทำงานใน องค์กรเอกชน หรือรัฐราชการ หรือรัฐวิสาหกิจอะไรต่างๆ สำหรับพลังงานเงินเดือนนะคะ ในเดือนนี้นะคะ มองว่าผลงานของคุณนะคะ จะเป็นที่ประจักษ์นะคะ คุณจะ ทำผลงานได้ดี คุณจะทำงานในช่วงเดือนพฤศจิกายนได้ดีมากๆนะคะ แล้วมีโอกาสที่ผลงานที่คุณทำ งานที่คุณทำจะได้รับการยอมรับนะคะ เออ เนาะ แล้วก็ เอ่อ เพื่อนร่วมงานหรือว่าบอสเจ้านายเนี่ยนะคะ จะให้ความร่วมมือ จะมีความเอ็นดูนะคะ จะให้การช่วยเหลือ อ่า ให้คำแนะนำได้ดีด้วยนะคะ ดังนั้นในเดือนนี้เป็นโอกาสของคุณที่จะได้แสดงผลงานนะคะ สำหรับนะคะ คนที่เป็นนายตัวเอง เป็นเจ้าของกิจการนะคะ ไม่ว่าจะทำธุรกิจ ออฟไลน์หรือออนไลน์ จะเล็กหรือจะใหญ่นะคะ ในเดือนนี้นะคะ ธุรกิจหรือว่า เอ่อ กิจการของคุณ อยู่ในช่วงที่กำลังจะประสบความสำเร็จ อ่า นะ ดังนั้นจงภาคเพียรตั้งใจ นะคะ มันจะสำเร็จได้ในอีกไม่นานนี้นะคะ ดังนั้นมองว่าในเดือนนี้เป็นเดือนที่ ก้าวทะยานขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะคะ ธุรกิจของคุณจะมั่นคงมากยิ่งขึ้น อ่า นะ ส่วนลูกน้องบริวารก็อยู่ในโอวาท อยู่ในกฎ อยู่ในระเบียบดีนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ชาวราศีกันลัคนากันภาพรวมการงาน ของชาวรา เอ่อ ขอโทษค่ะ ภาพรวมการเงินของชาวราศีกันลัคนากันในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นอย่างไร ถ้าหากว่ามีโชคลาภก็จะขึ้นมาในส่วนของการเงินด้วยเลยนะคะ ขอดูภาพรวมการเงินค่ะ Hangman Judgment Chariot และเป็นไพ่ The Lover ค่ะ ชาวราศีกันลัคนากันนะคะ ภาพรวมการเงินในเดือนนี้นะคะ มองว่า ใกล้ละ ใกล้จะ ใกล้จะปลดล็อก อืม ใครที่มีภาระความรับผิดชอบ มีหนี้สินมีอะไรอยู่นะคะ ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไป คุณจะเริ่มที่จะสบายเนื้อสบายตัวมากขึ้น หมายถึงการเงินจะค่อยๆ โฟลว์มากยิ่งขึ้นนะคะ จะได้รับการปลดปล่อยนะคะ จากพันธภาระอะไรบางอย่าง เออ ชาวกันในภาพรวมของการเงินนะคะ แต่นะคะ อย่าชะล่าใจ ยังคงต้องประคับประคองแล้วก็ เอ่อ วางแผนการใช้เงินให้ดีด้วยนะคะ ส่วนโชคลาภของชาวราศีกันลัคนากันเนี่ย จากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนี่ย หมายความว่ายัง ยังไม่มีนะคะ แต่โชคของคุณจะเป็นในด้านของเมตตา เป็นในด้านของคนที่ให้โอกาส เออ ให้ความเอ็นดูนะคะ เออ เป็นดวงเมตตามหานิยมนั่นแหละนะชาวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนเพิ่มเติม ในช่วงเดือนพฤศจิกายนของชาวราศีกันลัคนากันนะคะ มีอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างมาดูกันค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ ฮาโลแฟนค่ะ ไพ่คิงถือดาบนะคะ และเป็นไพ่ Tower อ่า ชาวราศีกันลัคนากันสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือน ในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่งเลยที่ขึ้นมาชัดๆนะคะ ก็คือ ในเดือนนี้คุณต้องใจเย็นและมีสติอยู่กับตัวเอง ระมัดระวังในเรื่องราวของคำพูด อารมณ์ และการตัดสินใจ มีสติแล้วก็ต้อง เอ่อ ทบทวนทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคิดที่คุณจะพูดหรือที่คุณจะตัดสินใจ ใจเย็นๆนะคะ มีสติเนาะ แล้วก็ระมัดระวังในเรื่องราวของคำพูดแล้วก็อารมณ์ด้วยนะคะ สองนะคะ ระมัดระวังของพังของเสีย เออ ของที่คุณใช้อะรอบตัวคุณนะคะ สามนะคะ ระมัดระวังในเรื่องราวของอุบัติเหตุ การตกจากที่สูงนะคะ ชาวกันตรงนี้ต้อง ต้องมีสติอยู่กับตัวเองอะ เออ ต้องระมัดระวังนะคะ สาม อ่า สี่ค่ะ เอ่อ ต้องในส่วนของสุขภาพ นอกจาก ออฟฟิศซินโดรม แล้วนะคะ ชาวกัน ระมัดระวังในเรื่องราวของอาหารการกินนะคะ เพราะว่ามีโอกาสที่จะกินผิดนะคะ อาหารเป็นพิษนะคะ ท้องร่วงท้องเสียได้นะคะ ตรงนี้ชาวกันระมัดระวังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวของการทำบุญเสริมดวงนะคะ ให้กับชาวราศีกันลัคนากัน ขอไพ่แนะนำในเรื่องราวของการทำบุญเสริมดวงในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ คิงถือเหรียญค่ะ อัศวินถือถ้วยนะคะ สองถ้วยค่ะ และเป็นไพ่สิบไม้เท้า ชาวราศีกันลัคนากันนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำเพิ่มเติมในส่วนของการทำบุญเสริมดวง ในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่งเลยที่เห็นชัดๆเนาะก็คือทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างนะคะ อ่า ทำบุญเกี่ยวกับค่าน้ำค่าไฟได้ ทำบุญเกี่ยวกับการก่อสร้าง บูรณะ สร้างโบสถ์พระวิหาร เกี่ยวกับ ศาสนสถานนะคะ สามารถที่จะทำได้เนาะ เออ ทำได้เลยนะคะ ตามหน้าไพ่ แล้วก็ทำบุญเกี่ยวกับการทำทาน การทำทานไม่ว่าจะทำกับ เอ่อ คนยากไร้นะคะ ไม่ว่าจะทำกับ เอ่อ เด็กหรืออะไรก็ตาม การใส่บาตรก็เป็นการทำทานอีกอย่างหนึ่งนะคะ ชาวกันเนาะ แล้วก็ เอ่อ จะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือที่ชาวกันจะต้อง เอ่อ ทำในช่วงเดือนพฤศจิกายนก็คือ การสวดมนต์ไหว้พระ ปฏิบัตินะคะ ถ้าหากว่ามีเวลาไป นุ่งขาวห่มขาวถือศีลแปดปฏิบัติธรรมทำได้ดีมากๆ แต่ถ้าหากว่าไม่มีเวลาทำที่บ้านก็ได้นะคะ เพราะว่าชาวกันจะได้มีสติอยู่กับตัวเองเนาะ ประมาณนี้เป็นกำลังใจให้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอด Line ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยแมนพิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่แมนอัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ